สวัสดีครับผมแจ็คเกิดวัดนะครับ ขอนำทุกท่านนะครับสู่การอธิบายแผนการตลาดของ SURCORP นะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 7 ข้อนะครับข้อที่ 1 ก็คือโบนัสส่วนตัวนะครับ Basic Bonus ครับ Vision Bonus Family Bonus Coaching Bonus Matching Bonus แล้วก็ President Bonus นะครับ เงื่อนไขในการรับโบนัสครับมีด้วยกัน 2 ข้อ ข้อที่ 1 ครับตัวท่านเองจะต้องสมัครเป็นหุ้นส่วนกับ SURCORP นะครับโดยท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพียงแค่ท่านส่งชื่อสกุลนะครับเบอร์โทรแล้วก็อีเมลให้กับผู้แนะนำนะครับจากนั้นนะครับเมื่อท่านได้รหัสนะครับยืนยันเสร็จปุ๊บนะครับท่านจะต้องกินใช้สินค้าส่วนตัวนะครับไม่ต่ำกว่าเดือนละ100 PV นะครับเป็นเงินประมาณ 500-600 บาทต่อเดือน ซึ่งใน SURCORP นะครับก็จะมีระดับชั้นคลาสนะครับทั้งหมด 4 ชั้นคลาสดังต่อไปนี้นะครับชั้นคลาสที่ 1 ก็คือผู้บริโภคหรือ consumer class นะครับก็คือคนที่กินใช้สินค้า 100 PV ขึ้นไปนะครับรับโบนัส 2 ข้อ Business Class นะครับก็คือคนที่ ทำธุรกิจนะครับก็คือคนที่สะสมกินใช้ส่วนตัวครบ 400 PV นะครับหรือหากไม่อยากสะสมครับ ท่านก็เปิด Life Package นะครับ500 บาท สามารถรับโบนัสทั้งหมด 4 ข้อนะครับชั้นคลาสที่ 3 ครับ Executive Class ก็คือผู้บริหารก็คือคนที่กินใช้สะสมครบนะครับ 1,600 PV นะครับหากไม่อยากสะสมท่านก็สามารถ เปิด Pro Package นะครับ ท่านก็สามารถเป็น Executive นะครับท่านรับโบนัสทั้งหมด 6 ข้อนะครับและระดับชั้นคลาสที่ 4 ครับ President Class ก็คือคนที่กินใช้สะสมส่วนตัวนะครับครบ 4,000 PV นะครับหรือ คนที่สามารถ สร้างสายงานนะครับเป็น Executive นะครับ4สายงานนะครับท่านรับโบนัสทั้งหมด 7 ข้อนะครับ SURCORP ใช้โครงสร้างแบบ Binary นะครับซึ่งท่านสามารถชวนคนได้หรือแนะนำคนได้เนี่ยไม่จำกัดจำนวนนะครับ ท่านจะชวนคนกี่คนก็ได้ครับเป็น10เป็นร้อยเป็นพันคนก็ได้ครับติดตัวแต่เวลาวางผังนะครับท่านสามารถวางได้2ทีมก็คือทีมซ้ายกับทีมขวานะครับ ข้อที่1ครับ Personal Bonus ก็คือโบนัสส่วนตัวคิดยังไงครับ ตรงนี้ครับมอบให้กับทุกระดับชั้นนะครับที่มีคะแนนส่วนตัวนะฮะ100 PV ขึ้นไปต่อเดือนนะครับจ่ายที่ 25% นะครับทุกระดับชั้นนะครับ จ่ายที่ 25% ของ PV ส่วนตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นหากตัวท่านปิด100 PV ท่านก็ได้คืน25 บาทเห็นไหมครับ โบนัสข้อที่2ครับ Basic Bonus ก็คือโบนัสที่มอบให้กับทุกระดับชั้นคลาสครับที่มี 100 PV ส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีคะแนนกลุ่ม Binary นะครับ2ฝั่งนะครับ ฝั่งเล็กและฝั่งใหญ่นะครับ โดยจ่าย 20% ของ PV ฝั่งเล็กนะครับ สมมุติฝั่งเล็กมี 100,000 PV ฝั่งใหญ่นะครับมี 150,000 PV นะครับ ก็จะตัดที่เอาฝั่งเล็กเป็นเกณฑ์ครับ 100,000 PV ก็คูณที่ 20% นะครับ เป็นเงิน 20,000 ครับ 50,000 ที่เหลือก็ยกขึ้นไปเป็นคะแนนตั้งต้นนะครับ เพื่อคำนวณโบนัสในเดือนถัดไปนะครับ ข้อนี้จ่ายสูงสุดนะครับ 500,000 บาทต่อเดือน โบนัสข้อที่ 3 ครับ Vision Bonus นะครับ คือโบนัสที่จ่ายให้กับสมาชิกที่อยู่ในระดับ Business Class ขึ้นไปนะครับ Business Class ก็คือคนที่เปิด Life Package นะครับ หรือสะสมกินใช้ส่วนตัวครบ 400 PV ขึ้นไปนะครับ รับ Vision Bonus นะครับ จากสายงานนะครับ จากการแนะนำนะสายงาน 10 ชั้นนะครับ เมื่อสายงาน 10 ชั้นเนี่ยมีการเปิด Life หรือ Pro Package นะครับ โดยที่คนที่เราชวนมาเองนะครับ ถือว่าเป็นชั้นลูกหรือเกณฑ์หนึ่ง เมื่อเขาเปิด Life หรือ Pro Package ครับ เราจะได้รหัสละ 200 บาทนะครับ ชั้นหลานก็คือ G2 ถึง G10 ครับ เมื่อมีการเปิด Life หรือ Pro ครับ ท่านจะได้รับรหัสละ 20 บาทนะครับ แบบ roll up ข้อนี้ครับจ่ายสูงสุดต่อเดือนไม่จำกัดนะครับ เพื่อให้เห็นภาพครับขอยกตัวอย่างการจ่ายโบนัส Vision นะครับ Vision Bonus สัก 5 ชั้นนะครับ ตัวท่านเองครับ ชวนลูก 10 คน เปิด Life หรือ Pro Package ครับ ถือว่าติดตัวครับ ท่านได้รหัสละ 200 10 คนก็คือ 2,000 10 แตก 10 นะครับ ลูกชวนคนละ 10 เป็นหลานเป็น100 คน คนละ 20 นะครับ เป็น 2,000 พันชวนต่อคนละ 10 เป็น100ชวนต่อคนละ 10 เป็นพันนะครับ เป็น 20,000 หมื่นเป็น 200,000 ครับ ถ้าแสนคนเป็น 2 ล้านครับ รายได้รวมตัวอย่างนะครับ 5 ชั้น ตรงนี้ Vision Bonus นะครับ ท่านรับ 2,224,000 บาท เอาแค่ 50% ก็ล้านแล้วครับ เห็นไหมครับ โบนัสข้อต่อไปครับ Family Bonus ก็คือโบนัสที่จ่ายให้กับตำแหน่ง Business Class ขึ้นไป เห็นไหมครับ รับ Family จากการแนะนำ 7 ชั้นลึกนะครับ แบบ Roll Up สูงสุดไม่จำกัดต่อเดือนนะครับ โครงสร้างของ SURCORP จะเป็นระบบโครงสร้างแบบ Binary นะครับ คนที่ท่านชวนมาเขาเรียกว่าลูกนะครับ ท่านอาจจะโยนไว้ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่นะครับเมื่อถอดโครงสร้างออกมานะครับ เห็นไหมครับ G1 จะไปอยู่ตรงไหนไม่ทราบครับ เพราะต้องโยนลงไปเรื่อยๆ แต่เมื่อถอดโครงสร้างออกมา จะเป็นโครงสร้าง Family นะครับ คนที่ท่านชวนเรียกว่า G1 ก็จะมาเรียงใหม่ใช่ไหม G2 G3 ลึกลงไป 7 ชั้นลึก นะครับ จ่ายยังไง นะครับ มีเงื่อนไขการจ่ายดังนี้นะครับ จะดูจากจำนวนสายงานที่เป็นตัวกำหนดว่าโบนัสจะจ่ายกี่ชั้นนะครับ ถ้าท่านนะครับปิด 100 PV และมีจำนวนสายงานเพียง 1 สายงานที่ Active หรือ คำว่า Active ก็คือ ที่มี100 PV ทั้งสายอาจจะรวมกันได้100หรือมี 1 คนที่ปิด100นะครับก็ถือว่านับเป็น 1 สาย ตรงนี้ได้ 1 ชั้นนะครับ ถ้า 2 สาย 2 ชั้นครับ 3 สาย 3 ชั้น 4 สาย 7 ชั้นลึกครับ เพื่อให้เห็นภาพครับขอยกตัวอย่างรายได้จากการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับในโบนัส Family นะครับ 7 ชั้นลึกนะครับ สมมุติแตก 10 10 ไป100 100ไปพันพันไปหมื่นหมื่นไปแสนนะครับ คนละ100 PV คะแนนก็จะตามตารางนะครับ เมื่อคำนวณโบนัสออกมา 7 ชั้นลึกครับ จะเป็นเงินทั้งหมด 12 ล้านต่อเดือน อันนี้คือเต็มแบบ 100%นะครับ แตก 10 ดูตัวอย่างครับ เอาแค่ 5 ชั้นนะครับ รายได้ข้อนี้ข้อเดียวนะครับ 346,000 บาท นะครับ ข้อต่อไปครับ Coaching Bonus ก็คือโบนัสที่จ่ายให้กับสมาชิกในชั้นค้าที่เป็น Exclusive ขึ้นไป นะครับ Executive ก็คือคนที่เปิดโปร หรือคนที่สะสมครบ 1,600 PV นะครับ เมื่อ เขาไปแนะนำนะครับ เมื่อเขาเป็น Executive แล้วไปแนะนำสมาชิกเปิดโปรแพ็กเกจนะครับ เขาจะได้รับ1,000 บาทต่อรหัสนะครับ หรือสมาชิกในสายงานการแนะนำนะครับ มีการเปิดโปรแพ็กเกจ แต่ในรหัสที่สูงกว่าเนี่ยขาดคุณสมบัติ นะครับ การจ่ายโบนัสก็จะเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ ในรหัสที่จ่ายที่เป็น Executive นะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ 1 ตัวเราเป็น Executive ครับ เราไปชวน ลูกมาลูกเปิดโปรตรงนี้เราได้1,000 บาทชัดเจนนะครับ ตัวอย่างที่ 2 ครับ ตัวเราเป็น Executive นะครับ โดยการเปิดโปรหรือ โดยการสะสม นะครับ 1,600 PV เราไปชวนลูก ลูกเป็น consumer ผู้บริโภคหลานเป็น consumer แต่เหลน ปิดโปรแพ็กเกจ เงินพันตรงนี้ครับวิ่งขึ้นไป ที่เราครับ เพราะเราเป็น Executive นะครับ ตัวอย่างที่ 3 ครับ ตัวเราเป็น Executive ครับ แต่ลูกเป็น Business และเป็นผู้บริโภค หลาน เปิดโปรก็คือ Active นะครับ ก็เหมือนกันครับ ค่า coaching 1,000 บาทก็จะวิ่งขึ้นไปยังตำแหน่งที่เป็น Executive เห็นไหมครับ ข้อนี้จ่ายไม่จำกัดนะครับ สูงสุดไม่จำกัดต่อเดือน ข้อต่อไปครับเป็น Matching Bonus Matching Bonus ครับเป็นโบนัสที่จ่ายให้กับสมาชิกในระดับ Executive ขึ้นไปนะครับ รับ Matching Bonus นะครับจากทุกสายงานการแนะนำโดยไม่จำกัดว่าอยู่เกณฑ์ไหนว่าจะอยู่ชั้นไหนนะครับ จ่าย 100% ของผู้ที่มี basic bonus สูงสุดในสายนั้นๆ ในสายนั้นๆนะครับ จากตัวอย่าง เราชวนนาย 1นาย 2นาย 3นะครับ ติดตัว เจน 1ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ในผังองค์กร binary อาจจะไปอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ แต่พอมาเรียงนะมาเรียงใหม่ก็คือคนที่เราชวนก็คือเป็นลูกเรา จะชวนกี่สายก็ได้แต่ยกตัวอย่างมา10สายนะครับ สายที่1นะครับ ตรงนี้จ่ายยังไงครับ จ่าย 100% ของ basic bonus สูงสุดในสายนั้นๆ ในสายที่1ใครสูงสุดก็จ่าย 100% สายที่2ใครสูงสุดก็หยิบขึ้นมาครับ ยกเว้นสายสูงสุด จะเอา basic bonus ของเราเป็นเกณฑ์ครับ หากเพื่อให้เข้าใจครับดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่1ครับ ตัวเรามี basic bonus 40,000 บาท สายที่1ครับ basic bonus 100,000ลูกเนี่ยอาจจะไม่สูงสุดครับ ไล่ลงไปหลานเหลนไล่ลงไปเรื่อยๆครับ อยู่เกณฑ์ไหนสูงสุด ตรงนั้นหยิบขึ้นมาครับ สายที่100,000เราได้แสนก็คือ 100% สายที่2ก็คือ 100% 100,000สายที่3เราก็ได้ 100% สายที่4ก็ 50,000 100% สายที่5 100% สายที่6 100% สายที่7ครับ 200,000ก็ 100% สายที่8 100% สายที่9 100% ยกเว้นสายที่10ซึ่งเป็นสายที่มี basic bonus สูงสุดก็คือ 300,000 สายสูงสุดทำยังไงครับ สายสูงสุดมีเงื่อนไขว่าเอา basic bonus ของเราเป็นเกณฑ์ เรามี 40,000 ฉะนั้น 300,000 นี้ครับ เราได้รับแค่ 40,000 งั้น matching bonus ก็คือแสนบวกแสนบวกแสนบวก 50,000 บวก 50,000 บวกแสนบวก 200,000 บวก 50,000 บวก 50,000 และบวก 40,000 เห็นไหมครับ ตัวอย่างที่2ครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ สมมติ basic bonus เรา 50,000 เรามีมากกว่าทุกสายเลยนะสายที่1ก็ 100% เหมือนกันครับ 200% 300% 400% 500% 600% 700% 800% 900% สายที่10 300,000 เรามี 500,000 ตรงนี้ก็ 100% ครับ เราก็ได้ 500,000 เราก็ได้ 300,000 นะครับ เต็มๆเลย ตัวอย่างที่3ครับ เราไม่มีสักบาทก็คือเราโตข้างเดียวนะครับ สายที่1เราได้ 100% ครับ ยกเว้นสายสูงสุด เรามี 300,000 แต่เรามี0นะฮะ เราก็ได้แค่0 บาทครับข้อนี้ ฉะนั้น matching ก็คือ บวกกันทุกสายครับ ยกเว้นสายนี้เราไม่ได้นะครับ ตัวอย่างที่ 4 ก็เหมือนกันครับ ตัวเรา0 บาท basic bonus ทุกสายเท่ากันหมดครับ คอมพิวเตอร์จะสมมุติเอาสายใดสายหนึ่งเป็นสายสูงสุดครับ เราก็ได้ทุกสายเหมือนเดิมครับ ยกเว้นสายสูงสุด ครับ ตรงนี้เรา basic bonus ครับไม่เกิน basic bonus ของเราก็คือ 300,000 ตรงนี้ก็แค่0 บาท นะครับ โบนัสข้อที่ 7 ครับ President Bonus ก็คือโบนัสที่จ่ายให้กับคนที่มี Basic Bonus เกิน 500,000 บาทต่อเดือนแล้วนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งเล็กอาจจะเกิน2,500,000 คะแนน ฝั่งใหญ่ก็เกิน2,500,000 คะแนน อาจจะเป็น3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน ตรงที่เกินไปไหนนะครับ ส่วนที่เกินก็จะมาคูณ 1% ของ PV ทั่วโลกแล้วหารด้วยผลรวมของ ส่วนที่เกินของสมาชิกทั้งหมดครับ สรุปแล้วก็คล้ายๆกับ on sale นะครับ นั้นโบนัสของ SURCORP นะครับ เมื่อรวมกันออกมาแล้วก็จะเป็นกราฟที่นะครับ basic bonus นะครับ เป็น passive นะครับ จะเห็นว่า ข้อ vision นะครับ200 บาทหรือ 20 บาท 10 ชั้นนะครับ จะเป็นข้อที่ peak ขึ้นนะครับ แล้วก็ หล่นลงมา ข้อ coaching นะครับชวนคนเปิดโปร1,000 บาทก็จะ peak ขึ้นแล้วก็หล่นลงมานะแต่ก็จะมีกราฟ basic family แล้วก็ matching นะครับ เป็นกราฟแบบ passive คอยช้อนนะครับ สรุปรวมๆก็เป็นกราฟที่ ตอนแรกๆก็คือ พอวิ่งก็คือไม่ต้องรอนานนะครับ ค่า coaching 1,000กับค่า matching กับโทษครับ ค่า vision เนี่ย ก็ทำให้ได้สมน้ำสมเนื้อที่จะวิ่งงานนะครับ แล้ววิ่งไประยะหนึ่งนะครับ โบนัสข้อ ที่เป็น passive ก็จะช้อนขึ้นมา เห็นไหมครับฉะนั้นกราฟ SURCORP จึงเป็นอะไรที่ สุดยอดมากนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก แล้วก็ เป็นอะไรที่น่าทำแล้วก็เราสามารถเกษียณได้ตรงนี้จริง ๆ ครับ เพราะ 500 บาทไม่ทำให้ใครบาดเจ็บ 500 บาทเป็นอะไรที่จะทำให้การเติบโตแบบง่ายๆนะครับสำหรับแผนรายได้ของ SURCORP ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ